ฮะ
บ่ได้มีไผทราบว่าได้ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าว่ามันระนี่มันชนแล้วมันระเบิดมันไฟขึ้นเลยอะ มันก็ยากที่คนจะออกมาเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยอะ
อ๋อ แม่น ก็ว่า แม่นอยู่ดอก
ถ้าเป็นแบบนั้นนะเปอร์เซ็นต์คนก็น้อย
เออ ก็ชนแล้วระเบิดเลยก็ตายหมด หมดหั้นไฟคลอกปานนี้
แม่นจ้ะแต่ขนาดคนขาดสติแล้วมันก็สั่วสิคลานออกมาได้เดะคนมันก็ต้องเจ็บต้องหยังอยู่แล้วอะ
เออ อันนี้ก็ฉีดได้ไกล ฉีดใกล้บ่ได้ ก็ย้านระเบิดเนาะ บ่เหลือ
พอเหรอรถน้ำคันเดียว
<chuckles> โอ๊ยน้ำ
รถ
น่าอยู่น่าจะอยู่ประมาณสี่คนน่ะ
รถอะไรเนี่ย
รถเก๋ง
คว่ำเลยเนาะน่ะ
มันตำ อั่น ชนกับผู้ใดบ่นอกจากอ้อย
แก๊สรถเก๋งไม่ใช่เหรอ
รถติดแก๊สมาบ่ฮึ
หงายท้องหรือว่า
มันคือระเบิดเลยว่ะ
ติดแก๊สใช่ เพราะว่าเขามันตามหันมาทางนี้ไง มันก็นั่นก็ระเบิดตุมขึ้นเลย
เออ ไคอยู่บ่มีคนอยู่ใกล้เนาะ
ยังเสียหายคันเดียวอยู่นี่
แม่น
ไม่ มันมันเป็นช่วงที่ว่ารถไม่เยอะตอนที่มานั่นน่ะ
อาๆๆ
ตอนไฟแดงพอดีแม่นบ่
อ่าแป๊บแป๊บหนึ่งนั่นแหละพอคือกระตุ้มเลยสงสัยคนในรถกระโดดไม่ทัน
บ่ทันแหล้ว ผู้ใดสิทันเนาะ
เพราะว่าแก๊สมันอันตรายอยู่แล้วเนาะ
บ่บ่ได้คิดว่ามันสิระเบิด ว่ามันสิไหม้เนาะ
น่ะรถเก๋งน่ะทั้งคันเลยเห็นไหมล่ะ
โอ๊ยสงสารคน
คนน่าจะออกได้ทันละมั้ง
เปอร์
ออกอะไรระเบิดก็ตายแล้ว
เปอร์เซ็นต์น้อยรอดเลย
แก๊สระเบิดคนมันออกไม่ได้หรอก คนนั่งหลังก็ไปก่อนเลยเพราะแก๊สมันอยู่หลังเขาก็บอกอยู่ก่อนเดินทางถึงเช็คมันก็ช่วยไม่ได้หรอกถ้ามาไกลๆอ่ะแก๊ส
ซั้นมันสิตายเนาะ ซั้น วาดมันสิตายเนาะ
โอ๊ยตายก็ทรมานโพด
โอ๊ย ย่างสดเลย
เอ้าไม่ได้พูดอะไรเลยไง
แม่น
เห็นไหมรถเก๋งเนี่ยรถเก๋งคันนึงเลยเนี่ย
สงสารอยู่นะ อย่างน้อยชนแล้วเสียชีวิตมันก็ยังดีกว่าไฟคลอกนะ
ใช่
ย่างตายไหม้ทันที
คือคือคือพูด
แม่นค่ะมันทรมานเดะค่ะสั่วสิตายบัดนี้คน
พูดง่ายๆ พูดง่ายๆแก๊สระเบิดเนี่ยไม่ทันได้พูดอะไรหรอกตายก่อนแล้วเพราะแก๊สไง
โอ๊ย
เทิงย้านอันนี้ เทิงย้านระเบิดเนาะ ซุมหดก็ดาย เทิงย้านแก๊สระเบิด
แล้วรถนี่ก็พากันติดเดี๋ยวก็ระเบิดหมด
โอ๊ย เหลือโตนชาติเดะเนาะ ชาติสิได้ บ่ได้กินบ่ได้ปีใหม่
ย้านเป็นครอบครัวแฮ่งคักเนาะ
สิ
จ้ะ
กลัวจะมากลัวจะมา
ครอบครัวนั่นล่ะ
กลัวเป็นครอบครัวมากกว่าปีใหม่อะใช่กลัวเป็นลูกมีลูกอะไรมีพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย
ใช่กลัวจะมาสามสี่คน เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเขาก็เอาออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่ากี่คน แต่คนอยู่ในนั้นออกไม่ทัน มันบุ้มเลยไง
โอ้ บ่ทันเออ พอแต่นี้บึ้มเลย
จะออกทันได้ไง มันบึ้มมันไหม้เลย มันวูบเลย
ขนาดคว่ำก็นี่แล้วคนน่ะ
เออ คนอยู่ในนั้น
รถพลิกคว่ำยังมีโอกาสเสียชีวิตก่อนหน้านั้นแล้ว
โอ้ยตายแล้วมีกี่คนเนาะ
พอ ไม่
เออ ส เออ บ่ฮอดฮอดดอกบ่ฮอดดอก
ขออย่ามีเด็กแล้วกันเดี๋ยวมีเด็กก็ไม่รอด
อ๋อ จะเข้าไปใกล้หลายมันสิระเบิด น้ำก็พอหิ่มยี่นี่
อาน่ะน้ำคือบ่แรงอะ
หน้ามดถัง
ย้านย้า ย้านมันระเบิดซั้นเดะ เรื่องของเรื่องนั่น ย้านแก๊สระเบิดอีก
ปกติเขามันมันจะมีไอ้ดับแก๊สน่ะเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่แม่น
เขา
โฟม
น้ำอะ
ถามหน่อยว่าเทศบาลมีรถคันเดียวเหรอ
ปกติมันจะมีผงดับแก๊สดับหางนี่แหละ
แม่น
นี่เขามาทำอะไรก็ถือไฟกันมาทำอะไรเยอะแยะ มาโบกรถ
โบกรถให้การจราจรทำ ก็ต้องให้จราจรทางนี้ก็ต้องให้จราจร
โอ๊ย เฮ้ย